เมื่อผมโดนเด็กบูกระทืบผมเลยยกพวกสิบกว่าคนไปเอาคืนเด็กบูรณพลจะมันขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยและที่ผมเล่นอยู่คือสี่ King Plus ถ้าใครอยากเล่นลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ
เออกันกูชอบ
เออ
เรียนท้ายตลาดพี่พี่โดนแทนพี่โดนพี่
ตายตายมันตายมันตายน้อง ไอ้ดำไอ้ดำชุบเพื่อนดีมากดำ
มาจาก zero และไม่มีเพื่อนอยู่คู่กายกูไม่ใช่เด็กเส้นไม่ใช่ลูกท่านหรือลูกนายกูโตมาด้วยศักดิ์ศรีด้วยสายเลือดลูกผู้ชาย
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมไอ้ดนคนเดิมนะครับซึ่งวันนี้นะครับใน skin มอริชี่อีกแล้วนี่เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะไปบุก
พี่โดนปะครับเนาะ
เออไม่ใช่ครับ มึงอยู่มึงอยู่โรงเรียนไหนมึงอยู่โรงเรียนไหน
อยู่อยู่ชื่นครับพี่ชาย
พี่ไฟไฟไฟใหญ่ตรงสะพานพี่
ใช่หรอใช่หรอ
ใช่พวกเราโดนโดนตีอยู่ตรงสะพาน
แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงรอรอพี่ใส่ชุดแป๊บนึงรอพี่ใส่ชุดรุ่นใหญ่
ทรงผมพี่เหมือนขี้เลยว่ะ
ก็เดี๋ยวผมพาพวก เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับไปไฟใหญ่นะครับกับ
พี่โดนมาแล้วไอ้เหี้ย
แบบตีลังฟันแทงเลยอ่ะ
โอ้โหน้องน้องว่าเรากลับลำยังทันนะเว้ยกลับตัวก็ไม่ได้ว่ะ กลับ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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพราะมันเยอะเกิน
พี่เอาไอ้ดำมาด้วยพี่
มันลืมพี่แล้วไอ้ลำอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่มาหาพี่แล้ว
จริงจริงพี่จริงพี่สรุปแม่งใครบินไว้
พี่เล่นมาได้อะไรอ่ะ
ไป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 
นี่
ไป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 โอ้โหนี่โรงเรียนผมโรงเรียนผมนี่ยกพวกยกพวก ยกพวกผมนัดพวกมันไว้ไงสามทุ่มในเมนมันมาจริงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยฟังกูถ้ากูตายชุบกูก่อนโอเคไหม
ครับพี่โดน
เออเออไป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  ยกพวกเว้ย
กูจะวิ่งหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวบูทใหม่ถ้ามึงยังบูทอยู่นะ
พี่กูมาแล้วไงก็พี่กูมาแล้วไง
ตาย
สวยพี่โดน
เฮ้ยระวังน้องระวังระวังเฮ้ยถ้าพี่โดนยิงกระโดดรับกระสุนปืนให้หน่อย
สวย
โอ้ยแต่ตายที่ฝ่าย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โหโอ้โหวงนัว
เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งหน่อยเฮ้ย
เหี้ยไอ้ แม่
เฮ้ยเฮ้ย ใครจะแม่น้อง
แม่ไม่ให้ปากหลานคือเหี้ยเขาโอ้ตายไม่ตายไม่ตาย
เย็ดแม่มึงอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
ใครยัดแม่เหี้ยอะไร
เฮ้ย เอ้าพูดจาไม่พอเลยนะครับเนี่ย
แล้วเป็นคุยเลย
เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้นี่ไม่ได้ชกรถแห่ปะเนี่ย
ไอ้พวกแห่นะ
มึงทำเหี้ยอะไรเหี้ยขับขี่ทำเหี้ยอะไร เรียนไป เออ
เออเรื่องเอาดิเอาแล้วกันดิกูชอบมึงทะเลาะกันกูชอบ
เออ
เรียนท้ายตลาด
พี่พี่โดนแทนพี่โดนพี่
ตายตายมันตายมันตายน้อง ไอ้ดำไอ้ดำชุบเพื่อนดีมากดำ โอ้ ไปไอ้โอ้โหนัวเกินนัวเกินนัวเกินไอ้ดนไอ้ดนสำนึกผิดไม่ทันนัวเกินไอ้ดนสำนึกผิดไม่ทันไอ้นี่ตายไอ้นี่ตายไอ้นี่โดนแทง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนมีดโกง โดนมีดโกงแทง เฮ้ยหลบ ไปแล้ว ตายเหรอเพื่อนชุบแล้วโอ้ชุบไม่ขึ้นด้วยแสดงว่าไม่ตาย
ปวดไหลปวดไหล ไอ้กระบฏ
ขามันต้องตะขา
เอ้ยยึดจะเลื้อนน่ะ กระทืบหน้าเลยควาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลุงไหนวะ
มีเปล่า
เฮ้ยกูหลบอย่างเดียวเลยเนี่ยจะตายเอาเนี่ย โอเว่นโอเว่นเฮียอะไรรู้จักแต่โอเวอร์
เฮียมีแต่ฝีปากกับพวกมึงไอ้สัส
มีฝีเอวด้วยเว้ยน้อง ฝีมือไม่ดี
อุ้ยสวัสดีครับพี่โด
แต่ว่าเอวกูดี สวยมึงตีกันเองตายนั่นแหละน้องนั่นแหละอย่างนั้นแหละมึงทำดีมาก นัว นัว โอ้จะได้อนิเมะอยู่แล้ว ไอ้แก่นี่มึงไม่น่าทำอย่างนี้เลยเว้ย ตาย คือมันหลบได้ มาดิไอ้แก่ ไอ้แก่หำงอกไอ้แก่หัวงอก
กระโดดได้ไหมนะ
ไอ้แก่หัวงอกเอามันเฮ้ยลูกน้องกูเป็นยังไงมึงเนี่ยเป็นตายร้ายดียังไงบ้างวะตาย โง่มากนะมึงเนี่ย ตายอีกตัวนึง
เฮ้ยอินเด้งเด้ง
โง่มากนะเธอ
เหี้ย
ตายอีกตัวนึงโอ้ยไม่ถึงเฮ้ยชุบกันหน่อยเว้ยโรงเรียนประชาชื่นอ่ะชุบกันหน่อยเว้ย ลุมแทงเพื่อนลุมแทงอาวุธโกงๆแบบเราอะลุมแทง รอมันลุกขึ้นมาเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเองพี่ อ้าวมันตายแล้วเหรอ ยังไม่ตายไอ้เฮียเนี่ย
ตัวมันวาร์ปอ่ะ
เออไอ้เฮียมึงไปมึงใช้เน็ตสิงคโปร์หรือวะหรือว่าเน็ตอินโดนีเซีย เนี่ยมันจะตายหลายรอบแล้วมันไม่ตายปล่อยปล่อยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยเอาตัวอื่นดีกว่า อุ้ยโรงเรียนเราจะชนะโรงเรียนเราจะชนะ นี่นี่ตรงนี้นี่กูชอบเลย ชอบเลย วงนัววงนัวอย่างนี้วงนัวอย่างนี้ โอ้ยโอ้โห เฮ้ยผมขอชุบเพื่อนก่อนนะคนดู อ้าโดนโป กูตายว่ะเฮีย สวยกูเกิดนั่นแหละสิ่งที่กูต้องการ นี่กูชุบกูชุบตื่นมากูชุบเพื่อนต่ออ้าโดนตกสะพานแต่มันยังตายไม่ได้หรอกโอ้โหโอ้โหอ้าเออโอ้โห ไอ้เหี้ยโชคชะตาพายกูมาชุบมึงว่ะเพื่อนเกิดขึ้นมาแล้วสู้นะเว้ย ไป ชุบก่อน อ่าไอ้นี่ตกลงมาตายโง่ ไอ้โง่เอ้ยมึงเรียนกับครูอะไรวะมึงถึงได้โง่อย่างเงี้ยไอ้ควาย เออโง่ตกลงมาตายอีกตัว มีแต่คนโง่เลยเว้ย เอ้ยเอ้ยเจอเจอโจทย์เจอโจทย์เจอโจทย์อุ้ยมันอยู่ในนั้นกูอ่ะมันเอง โอ้โหมีดกูแสงวิบวับอะวิบวับตลับเมตรเลยวะ ฟรี โอเคนะคนดูเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมีดแล้วเพราะว่ามีดนี้มันแต่งเยอะเกินนะครับคนดูอาจจะชอบที่ผมเล่นของโกงแต่ว่าอันนี้มันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยแต่แบบมันแบบแบบไม่ค่อยรำคาญตาเท่าวันนี้นะ นี่ไงสไลด์ว้ายอ่า โหล่วงเขาอีกเมื่อกี้มันเห็นแวบๆว่ะ นี่นี่ไงเพื่อนเรากำลังบวกเลยไอ้นี่เกิดมาก็โง่อีก อุ้ยเพื่อนกำลังบวกเลยว่ะ ปล่อยกูเพื่อน ไอ้มันหลบใครอ่ะกูจะไม่แทงมันเลยนะเว้ย มั่วเปล่าวะ
โหลไอ้กาไอ้กามึงบ่นที่อะไร
บ่นที่อะไรบ่นที่อะไรมึง
ไอ้กามึงแทงน้องกูหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะ
มึงไอ้กาไอ้
เอ้า ยังไม่เงียบเลยว่ะ
แล้วมึงจะเงียบทำที่อะไรไอ้สัตว์ไอ้กาโหล ป้ากูดิ
ไอ้กาไอ้เหี้ย
โหลไม่เหรอไอ้ดน
ตายหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวผมชนะผมค่อยด่า
ผมผมไม่เป็นเอกลักษณ์มึงเลยว่ะไอ้กา
เหี้ยกูเปลี่ยน skin ใหม่มันยังจำกูได้ เฮ้ยตัวมัน warp จังวะ เหี้ยโคตร warp เลยมึงก็ดูแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่ากูอ้างเด้อจอกูมันเห็นอย่างนี้จริงๆว่ะ ตาย จะตายละรอขึ้นมาแล้วบูท เฮ้ยยังไม่ติด ตาย จะตายแล้วตัวเนี้ยโอ้ตัวอย่าง warp เลยน้องมึงเปลี่ยนเน็ตให้ถ้ามึงดูคลิปกูอยู่นะ มึงเปลี่ยนค่ายเน็ตอ่ะมึงใช้ค่ายอะไรอยู่มึงเปลี่ยนซะนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวมึงอย่างแข็งอ่ะตัวอย่าง warp แล้วก็อย่างแข็งอ่ะ
ไหวเป้าไหวเป้าโดนไหวเป้า
ไหว
อุ้ยเหี้ยมาเต็มเลย อะไรป้า
มาแล้วไอ้สัตว์กูมาช่วย
สวยน้องชายเอาดิ
ไอ้เฮียไม้อ่ะไอ้เฮีย
ไม้แล้วมึงกลัวหรือไงอ่ะ กลัวที่ไหนไม้กูแทงหมดกูสนลูกใครที่ไหนอ่ะ กูแทงหมดกูสนเนี่ยไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยนี่ไหลจัดเลยเนี่ย เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแทง
แล้วมึงจะมาที่กัน
เหี้ยแทงก็ไม่ตายเหี้ยตัวแม่งอ่ะมนุษย์หรือเปล่าวะ
ครับ
สวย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  โง่ไอ้ควายเหี้ยพองตายเหรอไอ้สัตว์ เออเออชุบมันดิชุบมันดิ น้องกับพี่เองกับมันอะ ตายแล้ว ไม่ตายได้ไงวะ สาแทงหลังแล้วจะอนิเมะร้อย โง่ไอ้ควายมึงไม่ต้องเก่งหรอกเล่นกับกูอะ
เออไอ้พี่ตาย
ป้ากูกลัวเพื่อนตายนี่ไงกูว่าแล้วเพื่อนกูต้องตายต่อหน้ากู วิ่ง
ไปเจ๊เฮีย
โง่
อุ้ยคุย
จะตายแล้วจะตายแล้วตัวเนี้ยอุ้ยมันไม่ตายว่ะขอโทษเพื่อน
โอ้ยพี่
เออกูตายเหี้ย
รอแป๊บนึงพี่เก่งสุดรอ
ได้เก่งสุดรออ้าน้องชายตายน้องชายชุบพี่น้องชายชุบพี่ตัวยังไหลเลยแต่ไปไปโรงเรียนน้องไปโรงเรียนกลับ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 เว้ยกลับเว้ยกลับเว้ยไม่ไหวเว้ยกลับเว้ยน้องกลับเว้ยรวมรวมหน้าโรงเรียนก่อนเว้ยใครไม่กลับกันแล้วแต่มึงอ่ะเออเอาตัวรอดเองให้ได้อ่ะเชี่ยมึงเห็นไอ้เชี่ยอินไหมมันเถื่อนจังวะกูแม่งแทงมันตุ้งเยอะไม่ตายตัวก็แบบแข็งชิบหาย
ไม่มันมีตัวหนึ่งอะตัวแข็งชิบหายเลย
ไม่ได้ไม่ได้จะร้องนะเว้ยกูมีคลิปไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตัดลงด้วย
มันปั๊มยาเลยพี่
เออไม่ปั๊มยาไม่ลงอะไรเลยแล้วแบบแทงหลังแม่งตัวไม่เซไม่อะไรเลยเว้ยหงุดหงิดว่ะ
มันจะมีตัวหนึ่งอะไอ้ที่ไอ้ที่ใส่ชุด
ใส่แว่น
แบบผมอะพี่ใช่พี่
ใส่แว่นน่ะเออเฮ้ยไอ้ดำเรียนบูอ่ะทุกคนเอาไงกับแม่งดีวะเจอเดี๋ยวผมเสิร์ฟแม่งเลยแต่ผมแบบเฮ้ยเห็นมันลงข้อความแล้วแบบอยากลงมั่งเดี๋ยวผมตอบแบบมาคอนเสิร์ต
รออะไรอ่ะพี่
รอรีเอกน้อง
โอเคครับ
ขอเบอร์ดำก่อนนะครับคนดูแป๊บนึงนะครับแล้วผมนัดมาคุยกับมันหลังเวทีแล้วก็แทงมันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาศพมันไปทิ้งน้ำนะครับนี่คือแผนการแกล้งไอ้ดำนะครับโอเคอันนี้คือหลังเวทีนะครับทุกคนสี่เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสาม
นี่นี่นี่โอเตโอเต
สี่เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสามถูกไหมวะเนี่ยถูกไม่ถูกกันลุ้นเอานะครับผมฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลดำพี่มีอะไรจะคุยด้วยมาห้องน้ำข้างเวทีหน่อยดิ
โดนเปลี่ยนไปอ่ะ
โดนเปลี่ยนไปหรือใครเปลี่ยนโดนน่ะดำจะมาหาโดนไหมแค่นั้นแหละ
ได้ครับแต่ดำไปหาโดนแน่นอนครับ
โอเคครับดำ
รอแป๊บครับโดน
โอเคครับผม
โอเคครับ
รออยู่ครับดำโอ้ต้องตีนกูจัดเดี๋ยวบอกให้น้องๆไปรอหน้าเวทีแล้วครับฮัลโหลน้องเดี๋ยวเองไปรอหน้าเวทีกันเลยเดี๋ยวพี่มาพี่ขอเคลียร์ใจกับเพื่อนก่อน
ครับ
โอเคครับ
ไม่งั้นผมเดินมา
ก็รถมันพังอ่ะเพื่อน
ฮัลโหลดำ
ว่าไงครับ
โดนโดนเจโดนเถอะแล้วขออย่าข้างโดน
เองไปอยู่ไหนมา
ผมก็อยู่ที่เรียนตลอดเลยผมรอพี่ชายผมตลอดแต่พี่ชายผมก็แต่นี้เขาไม่ให้ค่าผมแล้วไง
เดี๋ยวนี้เขาย้ายโรงเรียนแล้วไงหนีกันแล้วไง
กูกดสุ่มกูสุ่มผิดมามาอยู่โรงเรียนนี้
ไม่ต้องพูดหรอกถ้าคนมันจะรักกันอะสุ่มยังไงมันก็ต้องวนกลับมาเจอกัน
จริงครับ
แต่ดำไม่รักกันแล้วก็เปลี่ยนไปก็แล้วแต่เลิกกันเถอะ
ไม่ผมก็ไอ้นี่ไงผมก็สาธุเก้าเก้าไอ้นี่แล้วมันก็ไม่ได้
แล้วมึง
เข้าใจไหมล่ะ
แล้วทำไมมึงไม่กดเลือกชื่อนะเฮียมึงรู้ว่ากูอยู่ชื่อหรือเปล่า
ถ้ามันเรียกได้มันผมเรียกนานแล้วครับพี่ชายผม
มึง มึงก็เปลี่ยนไป มึงก็เปลี่ยนไป
โอ้พี่ชายผมก็เปลี่ยนไปโอ้เดี๋ยวนี้จริงโอ้พิมพ์ไปแบบร้อยข้อความมาส่งไลค์กลับมาคืออะไรอ่ะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะคือมึงไม่โอเคใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
อ่ะไม่โอเคงั้นมึงก็ไป เหม็นนี่เชี่ยตายไปมึงอ่ะเจอเจอกันในงานก็เลี่ยงเลี่ยงพี่หน่อยนะเว้ยน้อง
ไม่เรียกใส่ยาวเลยไอเนี่ย พี่พี่พี่ผมมีอะไรจะบอกพี่ก่อนที่เราจะจากกัน
เออว่าไงน้องชายพี่
กบ
สัตว์ โอเคนะครับคนดูเดี๋ยวผมจะเล่นคอนเสิร์ตนะครับแต่ผมไม่อัดคลิปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวถ้าใครอยากดูคอนเสิร์ตเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา stream โอเคไหมเออโอเคก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา stream
พี่โดน
เพลงอะไรเนี่ยเปิดเพลง